เขามีฟลามิงโก้
เออเนี่ยครับ
ขี่ได้
<laughs> สปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ทก็มี ชิงช้านะคะ เป็นจุดถ่ายรูปแบบสวยๆ cool ๆเพื่อคนมันเท่ ที่นี่เขามีชูชีพตั้งแต่เล็กจนโต ปลอดภัยแน่นอน บรรยากาศดีมีของขายไก่ย่างฟรีขโมยได้พ่อค้าไม่อยู่ <laughs> มีส้มตำ
อืม
ราคาน่ารักมากค่ะ สี่สิบบาทเอง ที่นี่เขามีกับแก้มชั้นดี เอ้ย อาหารชั้นดี ยำไข่มดแดงจ้า
กับแกล้มกับแกล้ม
มีปลาเผา มีไก่ย่างหนึ่งตัว แล้วก็ส้มตำนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบบาท
ชื่อแพอะไรอันนั้น
ท่าน้ำหลังบ้านขั้นต่ำเนี่ย อยู่ที่ สามร้อย บาทราคาไม่แรงมากับครอบครัวมากับเพื่อนหรือมากับ
นู่นนั่น
คนมีคู่ก็ได้เหมือนไส้